วันนี้แอดขอนำเสนอซีรีส์ฝั่งเก่าที่เพิ่ง on air ไปเมื่อต้นปีมี สิบสอง ตอน ใครที่ชอบสายละมุนฮิวใจก่อนนอนไม่ควรพลาดค่ะ รับจ้างจัดหารัก เรื่องราวของประธานสาวสุดเฮียบจียุนนางเอกผู้บ้างานงานคือชีวิตชีวิตคืองาน ในวงการคัดสรรบุคลากรไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอ ที่จริงจียุนเคยทำงานกับรุ่นพี่ที่สนิท แต่เพราะเรื่องทุจริตรุ่นพี่เจ้าของบริษัทก็เลยใช้ชีวิตไถ่โทษฆ่าตัวตาย กลายเป็นตาบาปที่ทุกคนมองว่าเธอคือต้นเหตุนางเอกลาออกมาเปิดบริษัทด้วยเงินทุนจากประธานบริษัทสุดเขี้ยว เริ่มต้นเข้าสู่วงการคัดสรรบุคลากรอีกครั้ง กลายเป็นประธานบริษัทจอมเป๊ะของพนักงานทุกคน แต่ใครจะคิดว่านางเอกจะต้องมาแพ้ทางหัวหน้ายูพระเอกของเรื่อง หัวหน้าฝ่ายบุคคลของบริษัทที่เธอกำลังจีบวิศวกรชื่อดังไปให้ลูกค้านางเอกถูกหัวหน้ายูดักถูกทุกทาง ชิงตัดหน้าเกลี้ยกล่อมวิศวกรที่ว่าให้อยู่บริษัทต่อ แต่หัวหน้ายูที่คิดว่าทำสำเร็จก็มาพลาด เพราะประธานบริษัทคัดสรรบุคลากรอีกบริษัท คู่แข่งของบริษัทนางเอก จัดการดึงวิศวกรคนนั้นไปอยู่บริษัทคู่แข่งที่ต่างประเทศซะแล้ว แล้วพอเรื่องนี้หัวหน้ายูก็เลยถูกผู้จัดการโจทย์เก่าของหัวหน้ายูเองบีบให้ลาออก ตกงานไปแบบไม่ทันตั้งตัว หัวหน้ายูเป็นพ่อม่ายลูกหนึ่งเมียทิ้ง เขาสนิทกับรุ่นพี่เจ้าของร้านหนังสือ ที่บังเอิญเมียของรุ่นพี่ก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของนางเอกที่ช่วยงานบริษัทอยู่ทุกวันนี้ แล้วความที่เพื่อนรุ่นพี่นางเอกกำลังมองหาเลขาคนใหม่ มา support นางเอกที่งานเยอะเรื่องแยะ จนชีวิตรุงรังไปหมด พอมาเจอพระเอกผู้ชายสุดเนี้ยบเป๊ะทุกช็อตก็หักคอนางเอกให้รับมาเป็นเลขาซะ ถึงจะไม่ถูกจริตก็ต้องทน เพราะไม่มีใครทนนางเอกได้เลยที่ผ่านมาพระเอกเข้ามาทำงานไม่นานความเป็นคนเอาใจใส่ก็ได้ใจพนักงานทั้งแผนก รวมถึงนางเอกที่เจอความละเอียดรู้ใจแบบไม่ต้องบอก บวกกับความเอาใจใส่จากที่ไม่ชอบ พอรู้ตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองหลงรักพระเอกไปแล้ว แล้วความที่นางเอกเป็นสาวมันก็ตัดใจบอกพระเอกไปเลยว่าชอบ พระเอกเองก็ไม่ใช่ไม่รู้สึก เพราะทำงานกับนางเอกมา มุมอ่อนโยน มุมดีงามที่เห็น ก็ทำให้หัวใจหวั่นไหวอยู่เหมือนกันแต่ติดที่ห่วงลูกกลัวลูกรับไม่ได้ ถึงไม่กล้าเปิดใจ จนมาเจอความจริงใจของนางเอกซ้ำเข้าไปอีก สุดท้ายพระเอกก็เลยเลิกหลอกตัวเอง ยอมรับว่าชอบนางเอกเหมือนกันนางเอกคบกับพระเอกแบบระบบปิดในเวลาทำงาน พอเลิกงานก็กลายเป็นพวกคลั่งรักด้วยกันทั้งคู่ ลูกพระเอกก็ไม่ว่า เพราะที่จริงลูกพระเอกก็รู้จักกับนางเอกมาก่อน เพื่อนสนิทต่างวัย พอรู้ว่าพ่อกับเพื่อนคบกัน คนที่ happy กว่าใครก็คือลูกของพระเอกนั่นเองแต่ความรักถ้าไม่มีอุปสรรคมันก็ไม่ใช่ซีรีส์จากอดีตของพระเอกที่เกือบตายตอนเป็นเด็กเพราะไฟไหม้ ดีที่มีคนมาช่วยก็เลยรอดมาได้ แต่คนที่ช่วยกลับติดอยู่ในกองไฟ กลายเป็นความรู้สึกผิดในใจจนถึงทุกวันนี้ แล้วอยู่ๆพอรู้ว่าคนที่ช่วยคนนั้นเป็นพ่อของนางเอก พ่อที่นางเอกโกรธที่เลือกทิ้งเธอไปช่วยคนในกองเพลิงจนตัวตาย ปล่อยให้เธอกลายเป็นเด็กกำพร้า พระเอกก็ไปต่อไม่ถูกนางเอกเองก็ไม่รู้จะทำยังไง ทั้งโกรธทั้งเสียใจ คนที่รักกลายเป็นต้นเหตุที่ทำให้พ่อผิดคำสัญญามาจากเธอไป แต่แล้วคนที่เป็นกาวใจทำให้นางเอกคิดได้ว่าเรื่องที่เกิดไม่มีใครผิดใครถูกก็คือลูกของพระเอก ความโกรธที่นางเอกเอาไว้หลอกตัวเอง ที่จริงมันคือความเศร้าเสียใจและความคิดถึงพ่อต่างหาก พระเอกกับนางเอกก็เลยได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง พร้อมกับเปิดตัวให้โลกรู้ว่าเธอกับพระเอกคบกันอยู่ นอกจากปัญหาเรื่องความรักนางเอกก็ต้องมาเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างยายรุ่นพี่ ประธานบริษัทคู่แข่งผู้อยู่เบื้องหลังความตายของรุ่นพี่เจ้านายบริษัทเก่าที่จากไปในตอนนั้นคอยขัดขวางหาเรื่องไม่หยุด พอยายรุ่นพี่มารู้ว่านางเอกเริ่มแข็งคอกับเจ้าของเงินทุน ที่ลงให้ทั้งบริษัทของยายรุ่นพี่ตัวร้ายกับของนางเอก ยายรุ่นพี่ก็วางแผนส่งบริษัทที่มีแต่เปลือกไปหลอกล่อให้นางเอกร่วมลงทุนด้วย ที่คราวนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องทุจริตไปนางเอกถูกสั่งให้หยุดงานถูกยึดทรัพย์จนกว่าจะเคลียร์ตัวเองได้ แล้วพอวิบากกรรมครั้งนี้นางเอกถึงได้รู้ว่าพนักงานที่ตัวเองไม่เคยจำชื่อหรือใส่ใจจงรักภักดีกับเธอและบริษัทแค่ไหนเพราะงั้นพอเจ้าของเงินทุนเอาข้อเสนอให้เธอลาออกจากตำแหน่งประธานแลกกับเก็บพนักงานไว้นายถึงได้ตัดสินใจยอมรับเงื่อนไขทุกอย่าง แต่วันที่ยายรุ่นพี่คู่อริเข้ามายึดบริษัท พนักงานที่คิดว่าจะง้อก็ลาออกแบบพร้อมเพรียงกันทำให้ยายรุ่นพี่ไม่ได้วางอำนาจอย่างที่คิดแล้วความที่ทำชั่วจนเคยชินก็เลยไม่ได้คิดว่าหนึ่งในผู้สมรู้ร่วมคิดจะกลับใจยอมไปเป็นพยานให้ปากคำกับตำรวจ ความฝันที่ยายรุ่นพี่หวังไว้ก็เลยพังทลายไม่มีเหลือ ต้องถูกจับเข้าคุกรับโทษ หรือคดีรุ่นพี่ที่ฆ่าตัวตายในอดีตนั่นมาใหม่ เพราะที่มาที่ไปก็มาจากยายรุ่นพี่ตัวร้ายคนนี้นี่เองนายเอกอยู่ว่างได้ไม่นานก็เปิดบริษัทคัดสรรบุคลากรขึ้นมาใหม่ พร้อมกับทีมทีมกลุ่มเดิม และผู้สมัครคนแรกที่นายเอกส่งไปก็คือพระเอกกับตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบุคคลของบริษัทยักษ์ใหญ่ จากนั้นเขาและเธอก็ได้เริ่มต้นชีวิตที่มีความสุขไปด้วยกัน